เออ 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 โอ้ อย่างแรงเนาะ ว้า คุณปู่เอฟเอ็มครับ เหมือน 10 ล้อเลยนั่น โอ้ โอ้ นู่นเลยนะ ออกทุ่งนาเหลี่ยมนู่นเลย เออ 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 โอ้ สุดยอดเลยนะ อ๋อ เอาฝาทิ้งไม่อยู่เลยนะ แหม ยังแรงครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่านนะ อยู่กับผมอ๊อดดั้มซิ่งนะ มาดูน้องฟอร์ดจะขยี้ให้ดูนะ น้องฟอร์ดมาถึงหน้างานแล้วครับ อยู่กับหน้างานลอกนานะ นี่ เออ โอ้ สับเกียร์ครับ เออ เออ โอ้ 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 ไปแล้วครับ รับดินนะ อยู่กับเจ้าโคมัสสุเหมือนเดิมครับ PC 100นะ เป็นรุ่น 5 ครับ รุ่นพิเศษนะ control สั้นครับ ว่าไม่เสียงแปลกๆเลย โอ้ ดูทางครับ ลอกนาที่เดิมครับ ยังไม่ไปไหนนะ ยังอยู่ที่เดิมนะ เทในหมู่บ้านครับ ระยะทางประมาณ 7 ถึง 8 กิโลเมตรนะ ไกลอยู่นะครับ เป็นงานกึ่งร่องนะ นี่ใส่สองตักครับ ไอ้โคมัสสุเสียงดังแปลกๆอีกแล้วนะ เสียงอะไรแตกๆ เจ้าโคมัสสุปีศาจเราเสียงแตกๆๆๆครับ นี่ สามตักครับ ตักที่สี่ครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าใส่กี่ตัก ใหญ่นะ 0.6 ครับ เดี๋ยวโคมัสสุเรา กีค่อนข้างใหญ่เกินตัวอยู่นะ นี่ ตักที่ห้าแล้วครับ ใช่หรือเปล่า น่าจะใช่นะ ตักที่ห้าแล้วนะ เดี๋ยวมาดูน้องฟอร์ดขยี้ทางออกให้ดูนะ นี่ ตักที่ 6 ครับ ใส่เยอะนะ งานคุณภาพครับ หน้าดินสวยๆ นะครับ สำหรับท่านใดที่ต้องการติดต่อป๋าเด่นครับ ติดต่อผ่านผมก็ได้นะ แล้วแต่ระยะทางครับ ราคาเรา ไกลๆ เราไม่เกี่ยงครับ นี่ อยู่กับทีมงานป๋าเด่นเราเหมือนเดิมนะ ใส่เจ็ดตักนะ เอามาดูน้องฟอร์ดครับ จะลงเหลี่ยมไหน เดี๋ยวมาดูกัน นี่ เลือกเอาเลยครับ เดี๋ยวจะขยี้เหลี่ยมไหนมาดูกัน <laughs> ไอ้ยกฟอร์ด เออ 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 สุดจัดครับ 6 HL ครับ 205 แรงม้านะ แรงเหลือๆ ไม่ธรรมดาครับ ไปแล้วครับ ขึ้นมาแล้วครับ กดสนั่นเลยนะ สนั่นทุ่งนาเลยครับ เรียบร้อยครับ นี่ กลับมาถึงแล้วครับ เสี่ยพงษ์นะ นี่ อีซูล็อกกี้ครับ FVZ 295 ครับ นี่ เรารับดินครับ ตามมาด้วยคุณปู่ครับ จี้ท้ายติดๆ มาเลยนะ นี่ให้คุณปู่ขยี้ดู <laughs> สับเกียร์แล้ว เออ ดูยางก้าวลุยครับ เออ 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 โอ้ อย่างแรงครับ แรงจัด แรงจัด นี่ เข้าหน้างานเนิบๆ ครับ โอ้ เสี่ยพงษ์ทำคลิปแล้วนะ ติดตาม รับชมเลยครับ ในช่องเสี่ยพงเกียร์ระเบิดครับ นี่ โอ้ดูไม้นี่ แทงยางไว้เนาะ ออกก่อน ตูดระเบิด ตูดระเบิดตูดระเบิด เอาเลย เลย เรียบร้อยครับ ปากก็แก้วเปิดนะ เอาไปรอชมเสี่ยพงนะ ลงทางเนินให้ดู มาดูเกียร์ใหม่ครับ เสี่ยพงระเบิดเกียร์นะ เอ้ มาดูใกล้ๆนะ นี่โอ้ โอ้ โอ้ ไปแล้วครับ วนไปนู่นเลยนะ โอ้ อ้าวไหลเวียนกันมาแล้วครับ เรียบร้อยดีครับ อีซูล็อกกี้นะ ดูไล่กันมาครับ จานเสือกับป๋าทิ้งนะ นี่ดูป๋าขยี้ให้ดูนะ <laughs> เออ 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 โอ้ อยากแรงเนาะ ว้าคุณปู่ FM ครับ นี่ ไปเหลี่ยมไหนนี่ ป๋าทิ้งไปบางเหลี่ยมเนาะ ดูคุณปู่ลงนะ โอ้ใส่เยอะนะ เหมือน10 ล้อเลยนะเนี่ย โอ้ โอ้ นู่นเลยนะออกทุ่งนาเนียมนู่นเลย โอ้ แรงนะ เห็นเก่าแต่เจ๋งนะครับ175นะ เป็นอยู่ดีครับ เรียบร้อยดีครับ ดูป๋าแกจัดทรงตลอดนะ จะได้บังฝุ่นใหม่นะ จัดตรงเตงกับบังฝุ่นใหม่ครับ เสียเปยเข้าร่มนะ นี่ เดี๋ยวมาดูอาจารย์เสือครับ สเม็ดดัมซิ่งนะ อิสุล็อกกี้ครับ VFZ นี่195ครับ เฟืองได้อยู่นะ โอ้แดดร้อนนะวันนี้นะ จัดมุมกล้องก่อน นี่ โอ้โอ้ เอา เอา โอ้ เกือบใจขาดนะ เออ <laughs> เออ แรงครับแรงแรง VFZ 2 195ครับ อีซูล็อกกี้นะ นี่เอาอีกเอาอีกสามชาติดู เอาเนื้อเสียเป้ย ต่อคิวป๋าทิ้งนะ นี่ มาดูป๋าทิ้งสับระเบิดครับ เปลี่ยนตรงเตงมาใหม่จะแรงกว่าเดิมเปล่ามาดู โอ้สับมาเลยนะ เออ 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 โอ้สุดยอดเลยนะ เอาป๋าทิ้งไม่อยู่เลยนะ แม่ ยังแรงครับคุณปู่ FM เรานะ ซูโม่ครับ อยากก้าวเลยนะ นี่ ยังแรงเลยอ่ะ ลูกจะสับระเบิด ไม่ มาแล้วเสียเป้ยนะ <coughs> โอ้ นี่ เดี๋ยวมาดูเหลี่ยมนี่นะ อ้าว มือ เออ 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 โอ้ เออ ผ่ากลางมาเลยนะ โอ้ สายโหดครับ สายโหด โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบไปเพียงแค่นี้ก่อนนะ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องอ๊อดดั้มซิ่งด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะ สำหรับงานทีมงานป๋าเด่นเรานะ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ